คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Way of the Qilin นะครับ วันนี้จะพามาดูวิถีของกิเลนหน่อยละกันคุณผู้ชมมา รอบนี้มีเข้ามาที่ เก้าร้อย นะครับ ลองจัดงบน้อยบ้างละกันนะครับ ไม้แรกนี้ผมลองซื้อสักไม้ละกัน ซื้อไปเบ็ด ห้า บาทก่อนนะครับ ถือว่าลองแจมนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับ มาแถมให้อีกตัวหรือเปล่า โอเคสวย มา ลุยเลยครับทุกผู้ชม สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับ หากชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มาลุยเลยครับทุกผู้ชมดูซิว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับ รอบนี้ไม่ได้กำไรไม่เป็นไรนะ ขอให้ได้ทุนคืนก็พอนะครับ แต่ว่าถ้าได้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะทุกผู้ชม ช่วงนี้ใครเข้ามาเล่นเกมกิเลนเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวถ้ารอบนี้แตกได้กำไรปุ๊บเลิกปั๊บเลยนะครับ หาเกมใหม่เล่นต่อนะ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะท่านผู้ชม มาต่อเลยเพื่อน ต่อว่าว โอเคสวย มา แตกยาวๆไปเลยครับผม ได้เบ้า อืม จัดไปครับ คูณสิบเอ็ดครับท่านผู้ชม แม่ โอ้โห แตกน้อยแต่แตกนานก็พอเลยครับ เก็บกำไรไปเรื่อยๆนะ มา รอบนี้ได้มาที่ หกร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าได้ทุนคืนแล้วนะ ตอนนี้หมุนฟรีเหลือที่ แปด รอบนะครับ ดูซิว่าจะได้กำไรเพิ่มเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ตัวคูณก็ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มคูณเป็น สิบเก้า แล้วนะฮะ ขอแตกหนักๆสักตุ้มก็ยังดีนะ ได้เปล่า แหมเข้าลายเคกับสิบนะครับ คูณสิบเก้า ต่อเลยเพื่อน โอ้โห นึกว่าจะไหลต่อให้นะครับ ผมว่าเกมกิเลนนี้ยิ่งคอมโบไหลดียิ่งดีนะครับ เพราะว่าตัวคูณมันจะไหลไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ของผมก็เพิ่มคูณเป็น ยี่สิบเจ็ด แล้วนะท่านผู้ชม แม่ อ้าว สวย รอบนี้ได้มาที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ บวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับ จัดไปครับท่านผู้ชม มารอบสุดท้ายครับผม พลาดหรือเปล่า ยังได้อยู่นะครับ มาต่อเลยเพื่อน โอ้โห โอเคครับทุกผู้ชม หมุนฟรี สิบหก รอบนะครับ ได้มาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับ มาลุยต่อเลยครับ เพิ่มเป็นเบสสามสิบดูนะครับ ตอนนี้เวลาที่ผมเข้ามาเล่นก็เป็นเวลา หกโมงเย็นนะครับ หากใครสนใจที่อยากจะเล่นตามเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้แล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเล่นแบบไล่เบ็ดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ดูดิว่าจะเจอของฟรีหรือเปล่านะท่านผู้ชม มาจัดไปครับ ต่อเลยเพื่อน โอเคสวยวายโผล่แบบนี้เรียบร้อย โอ้โห แต่โคตรสวยครับผมมารางวัลก้อนโตไปเลยครับผมได้มาที่ สามพันสามสิบสี่ บาทนะครับ เอาเลยไง ดูซิว่าทุน เก้าร้อย วันนี้กิเลนจะไปได้สุดเท่าไหร่นะครับ มา เดี๋ยวขอเพิ่มเป็นเบ็ดห้าสิบแล้วกันคุณผู้ชม ดูซิว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นอีกหรือเปล่านะครับ เกมไหนถ้าเล่นแล้วรู้สึกว่าไปต่อได้ก็จะไปนะ แต่ว่าถ้าไปต่อไม่ได้ก็ผมจะเล่นแบบไม่ฝืนแล้วกันคุณผู้ชม บางทีเราไปต่อไม่รู้ว่า จะได้กำไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวลองใส่ออโต้สักสิบรอบแล้วกัน มาต่อเลยครับ อื้อหือ มาเปล่า scatter หนึ่งตัวนะครับ มาเถอะเพื่อน สาธุ อื้อหือ เรียบร้อย จัดไปครับ มาเฮ้อ เจอของฟรี bet ห้าสิบนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามครับผม ดูซิว่าจะลั่นให้อีกทีหรือเปล่านะครับ โอ้โห เปิดตัวมาแบบนี้ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอาให้ดีๆแล้วกันเพื่อน bet ตั้งห้าสิบนะครับ พลาดไปแค่รอบสองรอบนี้ก็ถือว่าเสียดายเหมือนกันนะ มาตอนนี้หมุนฟรีเหลือที่สามรอบสุดท้ายนะครับ จะพลาดไปทั้งหมดหรือเปล่า มารอบสุดท้ายครับทุกผู้ชมสุดท้ายท้ายสุดอืมจัดไปเพื่อนคูณเจ็ดครับต่อเบ้ามาดิครับเข้าลายเจต่อนะครับมีอะไรต่อหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โห โอเคครับทุกผู้ชมรอบนี้ก็ได้มาที่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับไปขอเพิ่ม bet แล้วกันเอา bet สักหนึ่งร้อยดูนะจัด auto ไปอีกสักสิบรอบแล้วกันนะครับมาสิบแถวสามเรียบร้อยจัดไปเพื่อนโอ้โหขาดผักกาดแถวแรกนะท่านผู้ชมแหมคอมโบคอมจอยอื้อหือเรียบร้อยต่อเป้าคูณสิบอื้อหือคูณสิบเบอร์ละท่านผู้ชม <laughs> เข้าลายสิบนะครับโอ้โหมาตอนนี้ auto เหลือที่สี่รอบสุดท้ายนะครับดูซิว่าจะแตกหมื่นหรือเปล่านะคอมโบไหลดีแบบนี้จัดหน่อยเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับท่านผู้ชมมามีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะครับโอ้โหรอบนี้ได้มาที่หมื่นสองนะครับนี่คอมโบไหลดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมได้เป้าผักกาดเอาแล้วไงเอาแล้วไงเพื่อนเข้าฟรีมาเบ้า scatter หนึ่งตัวครับมาเบ้าโอ้โหโอเคครับผมรอบนี้ได้มาที่สามหมื่นสามนะครับถ้าได้ลุ้นเข้าฟรีต่อนี่สุดยอดไปเลยนะท่านผู้ชมโอเคครับผมเอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับเอาทุนเข้ามาเก้าร้อยนะตอนนี้ก็ได้มาที่ห้าหมื่นสองนะครับใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ